สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในวัดแล้วเรียกได้ว่าคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ว่าข้างนอกเนี่ยคือเยอะกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่เขาบอกว่ามีกิจกรรมแจกของแจกอะไรด้วยนะครับที่จำไม่ผิดก็คือมีพวกโรงทานอะไรด้วยนะครับนี่คือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเอาเป็นว่าผมยังไม่รู้นะครับผมนะว่าผมจะเก็บบรรยากาศอะไรให้เพื่อนๆดูบ้างเพราะว่าตอนนี้ตากล้องผมไม่รู้หายไปเลยครับ เหนื่อยครับคิดไม่ได้ นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไป ป่วนในงานกันนะครับมาดูกันว่าจะมีใครรู้จักเราบ้างเรียกได้ว่ากูมาถ่ายขนาดนี้ไม่มีคนรู้จักก็บ้าเลยครับเพื่อนๆไปตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพธารามนะครับ จังหวัดชัยนาท จะถึงชัยนาทแล้วมั้งนะผมนะไปดูบรรยากาศในงาน นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศในงานนะครับก็คือมีเสื้อเลดี้2ล้ออันนี้เขาแจกหรือเขาอะไรวะ อ๋อจองนะครับ ก็คือจองไว้ในงาน แต่ผมไม่ได้จองนะ นี่นะครับสำหรับคนที่จอง จองหรือขายครับพี่เนี่ย คนจองใช่ไหมพี่ โอเคนะครับก็คนจองนะครับ น่ารักจัดแก๊งเลดี้เนี่ย น่ารักทุกคนเลยครับเพื่อนๆเรา แบบว่าเราเก็บบรรยากาศให้ดูนะเพราะว่าเราก็ หายใจไม่ค่อยออกนะครับผมนะ คือขอป่วนในบูธเขาหน่อยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเพราะเป็นว่าไม่รู้จะ ป่วนอะไรเยอะแล้วครับ ไม่รู้จะป่วนอะไรเยอะคือคนเยอะมากๆครับเพื่อนๆเอาเป็นว่า เราก็ไม่กล้าเก็บอะไรเยอะนะครับนี่ ออมสินครับออมสินครับ แก๊งนี้น่าจะดูน่าดูนะครับ
ไอติมจ้า ไอติม
รู้แล้ว ไหนอะมีอะไรบ้าง
กงก็ได้เรียก็ได้
สีได้ไหม
ไม่ได้
โอเคนี่นะครับผมนะก็เป็นบรรยากาศที่โดยรวมแล้วกัน
ไอติมจ้าไอติม
เราก็เก็บชิวๆครับ ครับ
มาครับเจ๊ติมก่อน
เหนื่อยครับผม นี่ครับผม อันเนี้ยคนน้อยนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่าเขาไล่ออกเขาไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่คือเข้ามาได้นะครับ คือนี่สำหรับผมนะครับก็เรียกว่าคนจัดทริปของเลดี้2ล้อนะครับเพราะว่าเรามาทั้งทีนะก็เรียกว่าก็จะเก็บ โดยรวมนะเพราะมีคนขอถ่ายรูปเยอะมากๆเอาเป็นว่าฮอตสุดๆครับเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เก็บอะไรเยอะเพราะว่าเราก็เก็บบรรยากาศเยอะๆเพราะคนเยอะมากครับและเลดี้เนี่ย เจ็บจ้า นี่ออมสินนะครับคนดัง TikTok ดาว TikTok นะไปประมาณนี้ครับเพื่อนๆผมก็ไม่รู้เก็บอะไรเยอะแล้วเพราะว่ามันอยู่ในวัดไงมันเก็บลำบากครับเดี๋ยว เก็บก็โดนด่าดิ ดูสิผมพี่เขาดิ อย่างจ้าบโอ้โหเด่นจัด
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me.
อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ว่าจะจบแล้วแหละใครจองเสื้อก็ต้องมาเอาแล้วอันนี้ พี่เสือดูสินะครับแต่ว่าแบงค์เล็ก ไม่รู้อยู่ไหนนะผมหาแบงค์เล็กไม่เจอแต่มีคนบอกว่าแบงค์เล็กกลับแล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่ชัวร์นะครับเรียกว่าเราเก็บบรรยากาศให้ดูแบบเต็มๆแล้วกันก็มีโรงทานนะครับก็คือมีน้ำส้มมีไอติมมีมาม่ามีครบ มีหลายๆอย่างนะครับก็คือ มีครบมากๆครับผมเพื่อนๆครบจบที่เดียวดูรถกันที่บ้างดีกว่า
@8kbet ผมบอกเลยเว็บนี้เนี่ยสมัครรวดเร็วทันใจ @8kbet ผมบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้เนี่ยเป็นที่สุดของที่สุดด้านการเงินนะครับและผมบอกเลยว่าเปิดมานานแล้วมากๆแล้วผมนะถ้าเกิดเพื่อนสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไปได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรอเพื่อนๆอยู่อีกเยอะมากๆครับผมและถ้าเกิดเพื่อนฝากครั้งแรกของวันเนี่ยมีโบนัสพิเศษ 5% ทุกวันด้วยครับและผมบอกเลยนะครับเชิญเพื่อนเนี่ยรับ 1% ของค่าคอมมิชชั่นนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีแจก300 บาททุกวันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มนะครับเพื่อนๆสุดยอดไปเลยผมบอกเลยที่นี่ครบจบจริงๆครับผมที่ @8kbet อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับ
เอาดีผมสีชมพูผมสีแดงอ่ะ <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศนะ รถเป็นรถที่ขับไม่ได้โดยประมาณ เพราะว่าไม่มีรอยการขับเลยครับ ดูจากสภาพ อันนี้เป็นวัดโพธารามนะเรียกได้ว่า ผมเพิ่งเคยมาทริปเลดี้ครั้งแรกนะครับเรียกได้ว่าบุกทริปเลดี้ครั้งแรกเราพาเก็บบรรยากาศในงานให้ดูแล้วกันนะครับว่า สวยๆแค่ไหนไม่ใช่รถนะคนครับ
ขอแรงนิดนึงนะครับ
ได้พี่
ได้บุญนะครับได้บุญนะครับ
จอยอะไรไหม โอเคครับ
Yeah. I don't believe in destiny.
โอเคครับเพื่อนๆผมก็เก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับควันขโมงพวกแกงอะไรวะก็คือประมาณนี้แล้วกันผมไม่รู้จะเก็บหาเลยครับผมเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ในวัดด้วยครับเอาเป็นว่าเราเก็บเท่าที่ได้เพื่อนๆรับชมคลิปไหนถ้าเพื่อนๆชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครที่มาจะรู้กันดีครับผม อะไรนะ โอเคครับผมไปเลย รถเยอะรถเยอะรถเยอะ ใจเย็นๆ ไป ครับผม ครับแป๊บนึงแป๊บนึงรถผมนี่ มานี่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  โอเคครับเพื่อนๆโอ้โห วันวันวันครับ วันวันวันกันเลยทีเดียวนะ
ครับ ติ๊กเกอร์แผ่นครับ
ครับ เอาไปพี่ครับผม จัดไปครับ ไม่เอาตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาตอนไหนแล้วครับ แต่ใครจะเอาอีกนะ
จำผมได้ปะเนี่ย
ฮะ
พ่อนะ
จัดไป แป๊บนึงดิเอาครับมาแล้วแม่ แบบสี่เหลี่ยมก็มีนะครับนี่แบบสี่เหลี่ยม แล้วแต่เรียกครับผมโอเคก็เรียกว่าไปเก็บบรรยากาศให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้เยอะนี่ รอบข้างครับผมคนละแผ่นนะเพราะว่าถ้าคนละเยอะเนี่ยมันไม่ได้นะ โอเค จัดไปครับผม คือผมบอกเลยถ้าไม่เอาตอนนี้ลีลาอยู่อะไรก็คือไม่ได้นะอันนี้พูดจริงๆเลยนะเพราะผมพามา300แผ่นโดยประมาณนะ300แผ่นก็คือแป๊บเดียวก็คือน่าจะหมดนะครับ เพราะถ้าเกิดใครมาตอนนี้ได้ออกคลิปด้วยแต่ไม่มานะ ดูครับ แต่ละคันอย่างหล่อทั้งนั้นล่ะ ก็คือติ๊กเกอร์เรา ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมไปทริปกับโก๋นิวมันจะดีไงแต่อันนี้มันเป็นทริปรุ่นใหญ่นะครับเราเลยไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะคือเราเป็นทริปรุ่นใหญ่เรามาครั้งแรกนะครับมาไกลพอตัวครับแล้วดูดิ คนเยอะมากๆครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เรียกว่าถึงห้องพักก็คือนอนสุพรรณอีกคืนหนึ่งครับคือไม่มีตังค์แล้วครับเพื่อนๆนอนการนอนสุพรรณโอ้โห ต่อไปคงจะไปนอนที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้นะครับนี่ก็คือโก๋นิวอะไรก็อยู่นี่หมดเลยนะครับ นี่ฝากช่องด้วย เวฟ ทำครัวใหญ่ โกบิ๊กจัดว่าเด็ด สายจัดว่าเด็ดนะเนี่ยแล้วก็โก๋นิวก็คืออยู่ห้องนู้นนะครับเพื่อนๆโก๋นิวอยู่ห้องนู้นส่วนเราก็อยู่ห้องนี้นะครับ ร้อนมากครับแล้วก็โซนิกตอนนี้มีปัญหาแต่จริงๆอ่ะอาการแบบนี้ผมรู้ดีนะครับก็คือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่รู้ว่า เป็นมอเตอร์ปั๊มติ๊กหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วประจำก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่าโซนิกดูครับ โอ้โหนี่มันเปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วก็ เทแข้งเมื่อวานนะครับขับไปเอาท่อน้องดีมท่อน้องดีมขาดแล้วก็เละครับเพื่อนๆ ไปเอาท่อดีมโซนิกพัง จบครับ double kick พังคู่แต่ดีมก็ไม่ได้พังอะไรดีมรอบนี้ก็คือเพิ่งประกอบมาก็คือเบิกใหม่ทุกอย่างยกเว้นคลัตช์นะครับพอสับเกียร์สี่ครับโอ้ คลัตช์ลื่นครับผมโอ้แต่ก็พอขับได้นะครับเพื่อนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆตอนนี้ติดต่อที่สุพรรณโกนี่ทำอะไรนะถอนน็อตนะ
ไปแล้วนะครับโอเคครับเพื่อนคือใครอยู่สุพรรณก็มาได้นะครับวันนี้ผมลงเฟซแต่เพื่อนๆดูคลิปนี้คงจะผ่านไปหลายวันแล้วนะผมนะก็ฝากเพื่อนติดตามไปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆสวัสดีครับ
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.